วันนี้เรามาทำเมนูทอดมันหมูยัดไส้พริกหยวกไส้แน่น ๆ บอกเลยว่าอร่อยมาก ก่อนไปดูขั้นตอนการทำ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมเครื่องกันก่อน นำใบมะกรูด 3 ใบมาฉีกแล้วหั่นฝอย นำถั่วฝักยาว 3 ฝักมาหั่นเล็กๆ หั่นเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปผสมเนื้อทอดมันกันเลยค่ะ จะใช้เป็นหมูสับหรือหมูเด้ง 500 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่เบอร์ไหนก็ได้ 1 ฟอง พริกแกงเผ็ด 30 กรัม แล้วเราจะนวดส่วนผสมให้เข้ากัน นวดจนเนื้อหมูมีความเหนียว เมื่อนวดได้ที่แล้ว ใส่ใบมะกรูดและถั่วฝักยาวที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไป แล้วนวดผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เสร็จแล้วให้เราพักไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนนี้เรามาผ่าพริกหยวกเอาไส้ออก ให้เราผ่าเป็นตัวที ผ่าตรงหัวแล้วผ่าตรงกลาง เราจะใช้ปลายช้อนมาขูดไส้ข้างในออกมา วันนี้จะใช้พริกหยวกทั้งหมด 6 อัน ทำแบบนี้ไปจนหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วให้นำพริกหยวกมายัดไส้ทอดมันกันค่ะ ยัดข้างในให้เต็มเลยนะคะ ทำแบบนี้จนครบหมดทุกอัน วันนี้เราจะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เสร็จแล้วนำมาเรียงในหม้อทอด ความร้อนในการอบอยู่ที่ 180 องศา ใช้เวลา 15 นาที หรือใครจะทอดในน้ำมันก็ได้ค่ะ ส่วนตัวชอบใช้หม้อทอด สะดวกรวดเร็วง่ายต่อการใช้งานค่ะ อบออกมาแล้วสีสวยน่าทานมากๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทอดมันหมูยัดไส้พริกหยวก สูตรนี้สีสันสวยงาม หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลย เนื้อทอดมันจะมีความนุ่มเด้งอร่อยกลมกล่อมมากๆ มีรสชาติความเผ็ดจากพริกหยวกอร่อยเข้ากันมากค่ะ